คนเนี้ย บอสมาเจอเรืออะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมบอส บอสเจอเรืออะไร สวัสดีครับเพื่อนๆยัง สวัสดีครับเพื่อนๆยัง
เรือเก็บหญ้า
เรือเก็บผักตบชวาใช่ไหมบอสไหนบอสหันหน้ามาดูดิจ้าเอ๋บอสใส่หมวกอุลตร้าแมนหรือหมวกกันน็อกนี่เท่แต่ไม่เมีย นี่เรืออยู่นี่แนวนี่เป็นเรือเก็บผักชวานะครับเพื่อนๆดูสิ เก็บผักชวาได้เยอะเลย
อุ้ยเขามีล้อด้วยอ่ะ
เฮ้ยมีล้อด้วยเหรอบอสใช่ไหมรุ่นหมุนใหญ่เลยน้ำกระเด็นใหญ่เลยนั่นเห็นไหม ใช่ไหมบอส น้ำกระเด็นใหญ่เลยใช่ไหม
ว่าแบตมันน่าจะหมดอ่ะ
อะไรนะ
แบตมันหมดหรือเปล่า
มันไม่มีแบตลูกเขาใช้เติมน้ำมันคันนี้ ดูดิดูดิดูดิ
น้ำมันหมดหรือเปล่า
ไม่หมดไม่หมดคันนู้นนะน้ำมันหมดมันเป็นเรือลากคันนู้นน่ะ
อันนั้นเป็นเรือแบตเหรอคันเล็กอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ใช่คันเล็กมันเป็นเรือแบตเดี๋ยวดูนะเด็กๆนี่เดี๋ยวจะมาเขาจะมาเก็บตรงนี้แล้วล่ะพ่อเบียร์ว่านะ โอเคไหมบอส เรามาดูกันดีฟ้า นี่ บอสชอบไหมเรือแบบเนี้ย ชอบจริงอะ ขึ้นไหมบอสจะขึ้นไปไหม พ่อเบียร์ให้เขาขึ้นพ่อเบียร์ให้เขามารับบอสตรงนี้โอเคไหม มารับบอสหน่อยมาแล้วบอสมาแล้ว
ไม่อ่ะ
นี่บอสดูตอนเก็บดิบอสบอสเขาเก็บแล้วนี่อุ้ยน้ำกระเด็นใหญ่เลย น้ำกระเด็นใหญ่เลยบอส เห็นไหม นี่
มันเหมือนน้ำพุเลยอ่ะ
เหมือนน้ำพุปะ เหมือนน้ำพุเลยใช่ไหมโอ้มันตัดด้วยใช่ไหมนะมันตัดนะถ้าเราเข้าไปใกล้ๆอ่ะเราจะโดนมันตัดเลยไหมบอสว่าจะโดนตัดไหม
เหมือนไปเรื่อยอ่ะ
ใช่ไหมเหมือนใบเลื่อยเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ พอเบียร์ก็ว่ามันเหมือนใบเลื่อยอ่ะมันเอาไว้ตัดผักชวา
เฮ้ยตก
อุ้ย บอสมันขึ้นใหญ่เลยอ่ะบอส เห็นไหม มันขึ้นใหญ่เลยอ่ะโอ้มันดันขึ้นมาใหญ่เลย
วิธีขับมันขับยังไงอ่ะ
ฮะ
วิธีขับมันขับ
นู่นคนขับยืนอยู่นู่นคนขับยืนอยู่ข้างบน มันไม่เข้าอ่ะดิ ปึ๊บ ไปแล้วไปแล้วยก
มันติดล้อไง
ใช่ไหม
เนี่ยมันเป็นไปเรื่อย
มันเป็นใบเลื่อยใช่ไหม
ใช่
โอ้ ข้างหน้าเป็นใบเลื่อยไว้ตัดผักชวาใช่ไหมให้มันขาดใช่ไหมเวลาดึงได้มันดึงได้สะดวกสะดวกใช่ไหม
ใช่
โอเค แต่มันมีลำเดียววันนี้บอส ที่จริงลำนู้นมันวิ่งด้วยนะที่จริงอ่ะพ่อเบียร์เห็นน่ะแต่วันนี้มันหยุดอ่ะ
ถ้า พอน้ำมันมันหมด
น้ำมันมันหมดเหรอ
คันนู้นเนี่ยนะ
ใช่คันนู้นน้ำมันมันหมด ไปแล้วไปแล้ว งูนผักชวาขึ้นมาบนสายพานแล้วบอส
มันต้องหา คันใหญ่
ใช่
คันใหญ่มันเป็นไฟฟ้าเหรอ
คันไหนไม่มีน้ำมันหมดครับ
คันนี้
คันนี้เหรอน้ำมันมีสักขอเนี้ยเติมน้ำมัน คันนี้ใช้เติมน้ำมันนะบอสดูไหม โอเคเฮ้ยมันจะเข้าใต้สะพานได้ไหมอ่ะมันเข้าไม่ได้นะใต้สะพานนะมันติดนะ
มันติดบนหลังคาเหรอ
ใช่ติดหลังคาดีเพราะหลังคาสูง
แล้วข้างในมันก็เยอะอีกด้วยนะไอ้ผักบุ้งอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
ผักบุ้งข้างในมันก็เยอะด้วย
ใช่ผักบุ้งข้างในก็เยอะ
ไอ้ฝาน
เดี๋ยวมันก็จะออกมาได้เดี๋ยวเขาก็เอารถคันเล็กอะ เอาเรือมาดันเดี๋ยวเรารอดูว่าเขาจะเอาเรือมาดันกันไหมเพราะว่ามันเก็บไม่ได้แล้วตอนนี้มันอยู่ใต้สะพานหมดเลย
อุ้ย
อุ้ย
เหมือนน้ำพุเลย
มันเหมือนอะไร
เหมือน อะไรอ่ะ
เหมือน
อ๋อสึนามิ
สึนามิ <laughs> สึนามิเป็นแบบนี้ที่ไหนเราไม่ใช่สึนามิมันเป็นแบบว่า
สึนามิมันต้องเป็นน้ำโค้งๆอ่ะ
ใช่มันเป็นคลื่นใหญ่ที่ใหญ่มากเลยนะสึนามิอ่ะ เอ้ย ดูบอสไปอีกแล้วไปเก็บตรงไหนอีกอะบอสอุ้ยบอสเขามาเทตรงนั้นนะบอส
ดู
เราไปดูเขาเทกันไหมบอส เขาถอยหลังมาเทแล้วบอสเร็วไปดูกันไปดูกันเร็วบอสไปดูเขาเทกันเร็วบอส นี่ เทแล้วบอสเทแล้ว อึดอึดอึด อึด อึด นี่เทแล้วเทแล้ว อึบอึบดันใหญ่เลยบอสมาดูดิดันใหญ่เลย เร็วเร็วบอส เห็นไหมครับ
มันเอาออกเหรอ
ใช่เอาออก เอาออก เอาเทขึ้นแห้งจะได้ไม่เปลืองไงครับ นี่ ใช่ จะได้ไม่เปลืองเนื้อที่ บอสมันจะทับบอสไหมนะบอสไปใกล้ๆอ่ะ มันจะทับบอสนะ บอสไปใกล้ๆมันอ่ะนั่นมันดันใหญ่เลยบอสดูดิ เห็นไหมเห็นไหม นี่มันดันใหญ่เลยนี่บอสดูดิดูดิมันหมุนใหญ่เลย นี่ ไปแล้วไปแล้วบอสเรือไปแล้วไปแล้วเรือไปแล้ว นี่ไปเข้าไปดูใต้นู้นเข้าไปดูใต้นู้นกัน ไปรอดูกันใต้สะพานกันดีฟ้า ไปเร็วไปเร็ว อะไรอ่ะบอสกินอะไรซื้อฝรั่งมาเหรอ แบบฝรั่งกาแมวเหรอ ใช่ บอสไปแล้วเรือไปแล้วบอส บอสมาทางนี้ เรือมันกลับไปแล้วอ่ะ เรือมันวิ่งเร็วมากเลยอะบอส ไปแล้วเรือไปแล้วบอส เรือไปแล้วบ๊ายบายเรือ กินเหรอ หมากฝรั่งรสมิ้นท์เนี่ยนะ สมัยเด็กๆพ่อเบียร์ก็ชอบกินนะเนี่ยแบบเนี้ยบอสเชื่อไหม เชื่อไหม สมัยเด็กๆพ่อเบียร์ก็กินอันเนี้ยเป็นอันแรกเลยนะหมากฝรั่งอ่ะยี่ห้อเนี้ยเพราะว่ายี่ห้อเนี้ยมันขายมาตั้งแต่สมัยพ่อเบียร์เด็กๆเลย
มันขายตั้งแต่ที่โรงเรียนหนู
ขายที่โรงเรียนหนูก็มีโรงเรียนพ่อก็มีสมัยก่อนโรงเรียนพ่อก็มี
แล้วตอนนี้มีไหม
ฮะ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็มีที่โรงเรียนบอสไง
ตอนนี้ของพ่อมีไหม
ของพ่อมีไหมมีอะไรอ่ะ
ที่โรงเรียนพ่อ
โรงเรียนพ่อก็มีอยู่แหละไม่แน่ใจว่าที่โรงเรียนพ่อจะมีอยู่ไหมเราไปดูตรงนู้นกันข้างหน้ากันเพราะเรือไปข้างหน้าแล้วไปไหม ข้างหน้าตรงนู้นน่ะไปเราไปข้างหน้าตรงนู้นกันต่อเราขี่มอเตอร์ไซค์กันตามใช่ขี่รถกันไปไปไหมโอเคไหม ไปเลยขึ้นรถกันเลยดีฟ้าไป อันนี้แล้วบอส โอ้ลำเบลเลอร์เลยบอส ระหว่างทางกลับบ้านเรามาเจอเรืออีกแล้วนะครับเด็กๆนี่ bye bye เรือก่อน bye bye ขึ้นมาวัดขึ้นมา พรุ่งนี้เจอกันใหม่ คุณบอกพรุ่งนี้เจอกันใหม่
เขาบอกว่าจะไปไหน
เขาไปจอดที่เทศบาลลูก <laughs> เขาจอดให้บอสดูด้วยเมื่อกี้เนี้ยใช่ไหม ไปแล้วไปแล้วไปเทศบาลแล้ว
ตาทำไมไม่ถูกวะ
ไปแล้ว อันนี้คือท่าบ้านใครอ่ะท่าบ้านย่าอูดใช่ไหม
ใช่
บ้านปูลงใช่ไหม
มาจากทางบ้านย่า
ใช่
นี่หนูเคยมาตั้งสมัยเด็กๆหนูอยู่ที่นี่ตั้งสมัยเด็กๆเพราะว่าเราไม่มีบ้านอยู่เพราะว่า
ใช่
เราต้องให้ปู่มาสร้างบ้าน
ใช่ ไปแล้วไปแล้ว เอาสนุกขอลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้บอสซ่าพาสนุกด้วยนะครับบ๊ายบาย